มีอะไรบ้างนะจ๊ะ
มีบอระเพ็ด1 โลเหงือกปลาหมอ1 โล
ดีเกลือ
แล้วก็ฝางเสนแล้วก็ดีเกลือแล้วก็มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกห้าอย่าง
5 อย่าง
ฝางเสนใส่เท่าไหร่จ๊ะ
ฝางเสนใส่น้อยหน่อยถ้าทำกิโลเต็มๆเลย ดีเกลือก็ใส่ประมาณสักครึ่งกิโล5 ขีด ฝางเสนนิดเดียวประมาณสักช้อนหนึ่งช้อนชาและช้อน
กินข้าว
จ้ะ
ชา
สรรพคุณช่วยอะไรบ้างจ๊ะ
อายุวัฒนะแก้เมื่อยแก้ปวด
เท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่
92
92นี่แข็งแรงนี่นะ
เนี่ยผมทำทีกิน 3-4 เดือนนะพอทำเสร็จแล้ว แจกลูกคนละกิโลกิโลไปปั่นเอาเองสมเสร็จแล้วประมาณ5 กิโลได้ทั้งเนื้อทั้งน้
จ้ะ
อืม
แล้ว
ำแล้วก็
จ้ะ
น้ำไอ้มะขามเปียกใส่แค่
แจกลูก มะขามเปียกนี่ต้องใส่เยอะ
ครึ่งกิโล
ประมาณครึ่งกิโลก็ต้องเอาน้ำต้มนะ
จ้ะ
ต้องน้ำดิบไม่ได้นะต้องต้มน้ำก่อน แล้วเอามา คั้นกันน้ำมาส่วน
คือทุกอย่างซื้อจากไอ้ร้านสมุนไพร
เยอะ แทน
กินเป็นยาอายุวัฒนะปัจจุบัน 92 ไม่มีโรคประจำตัวเลย
ไม่มี แล้ว
ทานยังไงจ๊ะหมายถึงกินตอนไหนบ้าง
อ๋อกินก่อนอาหาร
กินก่อนอาหาร
กินเช้ากินเย็น
จ้ะกินเช้ากินเย็นก่อน
ก่อนอาหาร
เม็ดขนาดนี้ก็คือกี่เม็ดอ่ะ
อาหาร
ก็สิราว 5-6 เม็ดก็พอ
อ่า
มันใหญ่ไปหน่อยมันเขาแล้วปั่น
จ้ะ
อย่างผมเนี่ยกินมื้อเดียวพอมันกินมานานแล้ว
ต้องระวังอะไรด้วยไหมหรือมีข้อห้ามอะไรไหมจ๊ะ
ไม่ระวังจะติดคอ
โอเค โอเค
อย่างนี้ ดีครับมันกินก็ดีสูตรผมก็ให้ก็มีคนมาขอไปหลาย
อ่ะ
หรือว่ากินเลย
อมหรือว่ากลืนเลย
ใส่เข้าไปแล้วก็เอาน้ำใส่กลืนนะกินน้ำนะก่อนให้คอมันลื่นๆหน่อยแล้วก็ใส่แล้วกินน้ำตาม
จ้ะ ประมาณ5 เม็ด
แล้วลองดูแบบไว้แล้วก็ขยายออกมากิน
หนูอย่างหนู5 เม็ดพอเนาะ
ครับครับ น้ำ
คุณลุงขมไหมจ๊ะ
เยอะ ไม่ขมไม่ขม
กินทิ้งกี่เม็ดเนี่ย
ไม่มากินสัก5 เม็ดก็ได้นะเนี่ย5-6 เม็ด
ก็หอมอยู่เนี่ย
ต่อหาร ลองดูยาอายุวัฒนะจะกินได้ดี